นี่คือรายได้ที่น้องนะครับได้รับนะฮะในการโพสต์ขายบ้านออนไลน์ด้วยมือถือแค่
เครื่องเดียว
เครื่องเดียวลงทุนกี่บาทครับ
0 บาท
ลงทุน0 บาทครับทุกคนครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้นะครับพบกับเรา2คนนะครับอยู่กันในช่องอสังหาสร้างอาชีพนะครับวันนี้เป็นข่าวดีครับของน้องคนข้างๆผมนี่เลยนะครับวันนี้ก็อยากจะมารู้จักน้องหน่อยว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ไหนเป็นคนจังหวัดอะไรนะครับโอเคไหมวันนี้อยากรู้จักแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับอยากรู้จักกับน้องแล้วน้องชื่ออะไรนะคะ
ชื่อฟางค่ะ
น้องฟางโอเคน้องฟางนี่เป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
เป็นคนชัยนาทค่ะ
อ๋ออยู่ชัยนาทคือชัยนาทแต่เกิดเลยไหม
ตอนแรกอยู่สระบุรีแล้วก็มาโตที่ชัยนาทค่ะ
อ๋อโอเคแล้วปัจจุบันนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับน้องฟางครับ
เป็นพนักงานบริษัทค่ะอยู่มิตซูบิชิค่ะ
อืม สาวสวยๆแบบนี้อายุเท่าไหร่เอ่ย
อายุ 29 ปีค่ะ
29เนาะโอเค มาทำงานที่สยามอีสเทิร์นเนี่ยได้กี่ปีแล้ว
5-6 ปีแล้วค่ะ อยู่ที่นี่ค่ะ
อื มๆๆๆโอเคพี่อยากถามว่า น้องฟางเนี่ยเข้ามาร่วมงานกับบริษัทบ้านดีภาคตะวันออกได้ยังไงครับ
ต้องบอกก่อนว่า
เล่าให้ฟังหน่อยเท้าความให้ฟังหน่อย
ค่ะก็หนูเป็นลูกค้าของบ้านดีค่ะ
อา
เป็นลูกค้าแล้วทีนี้เราก็ซื้อบ้านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะหนูก็ได้การชักชวนแนะนำจากพี่นุ้ยที่เป็นบอสของ
ครับ พี่นุ้ย อา
บริษัทบ้านดีนี้ค่ะ
โอเคคุณนุ้ยก็คือเป็นแฟนผมเองนะครับทุกคนนะโอเคโอเคนะครับก็พี่นุ้ยชวนปุ๊บนี่มาปั๊บเลยไหมหรือว่าก็ไปตัดสินใจอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง
<laughs> ค่ะไปตัดสินใจอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง
แล้วก็ตัดสินใจเข้ามา
ใช่ค่ะ
โอเคคำถามต่อไปคืออยากถามว่าอะไรคือสิ่งที่ประทับใจในบริษัทนี้ครับหลังจากที่ได้เริ่มเข้ามาเรียนรู้งาน
ประทับใจเจ้าของบริษัทประทับใจเพื่อนร่วมงานทีมงานค่ะที่เราทำงานร่วมกันแล้ว เรามีอะไรเราก็คุยกันเราช่วยเหลือกันค่ะ
อา โอเค
แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอสังหา
อือๆๆๆๆ
จากที่คือเราเป็นพนักงานประจำอะค่ะ
มีประสบการณ์ด้านอสังหามาบ้างไหมถามน้องฟาง
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะ
โอ้ไม่เคยทำงานนี้มาก่อนเลยคือความรู้นี่ถ้าแบบสมมุติว่า0ถึง10เนี่ยเท่าไรเอ่ย
ใช่ ศูนย์ค่ะ
อา0เลยนะครับโอ้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ0เลยโอเคครับวันนี้รู้สึกว่าน้องฟางได้รับข่าวดีนะครับได้รับเงินก้อนใหญ่จากบริษัทบ้านดีภาคตะวันออกนะครับ อยากถามน้องฟางว่ารู้สึกยังไง
ภูมิใจแล้วก็ประทับใจที่
อา
หาเงินจาก อาชีพนี้ได้แล้วถือว่าเป็นรายได้พิเศษที่เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นหรือว่ามันไม่น่าที่เราจะทำได้อะค่ะแต่เราก็สามารถที่
อะฮะ
ที่จะทำให้มันเกิดรายได้เพิ่มมากขึ้นจากงานประจำของเรา
อืม เรียนรู้ยากไหม งานอสังหาเนี่ยในความรู้สึกของหนูเพราะไม่มีประสบการณ์
หนูว่าไม่ยาก
ไม่ยาก
เพราะพื้นฐานเป็นคนที่ ชอบการโพสต์ขายของอยู่แล้ว
โอเค
ค่ะปกติหนูก็จะขายของออนไลน์ขายครีมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วลักษณะงานของบริษัทเราเนี่ยที่น้องฟางทำอยู่นี่คือทำประมาณไหนนะคะ ที่เขาบอกว่าขายบ้านออนไลน์ด้วยมือถือเครื่องเดียวโอเคนี่คือทำประมาณไหนเอ่ยเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังหน่อยครับ
ก็ขายบ้านด้วยมือถือเครื่องเดียวเราก็ใช้แค่มือถือค่ะใช้มือถือของเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์เราต้องมีวินัยในการโพสต์มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็ เป็นการพัฒนาตัวเองในอีกแขนงหนึ่งของการทำงาน
อืม
จากที่เรา เคยทำงานอยู่ในบริษัท
อือฮึ
มันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งค่ะแล้วเราออกมาข้างนอกเราก็ได้เรียนรู้อีกด้านหนึ่ง
อือๆๆๆ ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ๆแล้วเป็นความรู้อีกด้านหนึ่งที่เรา ท้าทายที่เราได้เรียนรู้ กับงานใหม่เนี้ยค่ะ
โอเค ตอนนี้คิดว่าหลายคนกำลังตื่นเต้นแล้วครับว่าสำหรับเงินก้อนใหญ่ของพนักงานประจำเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าคนที่มีเยอะเขาจะบอกก้อนนี้อาจจะไม่เยอะครับ แต่ถ้าสำหรับพนักงานประจำที่รับเงินเดือน 15,000 20,000 ผมว่าก้อนเนี้ยเป็นโบนัสได้เลยทีเดียวครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามานับเงินไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับเนาะตื่นเต้นจังเลยตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับโอเคทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะพาทุกๆคนไปนับพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็อาจจะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ทำงานประจำแล้วก็เผื่อสนใจที่อยากจะมีรายได้ประจำเป็นอาชีพเสริมอีกหนึ่งอาชีพดีๆนะครับเพราะผมเองครับ ชีวิตเปลี่ยนแปลงก็มาจากอาชีพขายบ้านออนไลน์ด้วยมือถือเครื่องเดียวครับเรามานับกันดีกว่านะครับโอ้โหมาแล้วฮะนี่คือรายได้ที่น้องนะครับได้รับนะฮะนี่ครับทั้งหมดนี้เลยในการโพสต์ขายบ้านออนไลน์ด้วยมือถือแค่
เครื่องเดียวค่ะ
เครื่องเดียวลงทุนกี่บาทครับ
0 บาท
ลงทุน0 บาทครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามานับไปพร้อมกันดีกว่านะโอ้โหมือสั่นเลยครับมือสั่นเลยฮะมือสั่นเลยโอเคนะครับขออนุญาตนับนะน้องฟางรับเลยนะครับ
ค่ะ
1นับด้วยกันได้ไหม
สอง
2
สาม
3
สี่
4
ห้า
5
หก
6
เจ็ด
7
แปด
โอ้โห 9 10 11
เก้า 12
12 13 14 15
16
ค่ะ
17
ไปต่อครับ
18
ไปต่อครับ
19
ว้าว
20
โอ้โห
21
ไปต่อฮะ
22
อันนี้เงินจริงๆนะทุกคนนะเดี๋ยวย้ำก่อนเงินจริงๆนะฮะเงินจริงๆนะครับ อย่างนี้เลยครับ โอเคไปต่อไปต่อ
22 23
22 23 24 25ครับ
24 25 26
26
27
27
28ค่ะ
28ครับ
29
29ครับ
30ค่ะ
30
31
เดี๋ยวจะบอกทุกคนนะครับว่าเดี๋ยวจะลงรูปบ้านที่น้องโอนด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นบ้านจริงกันด้วยโอเคนะไปต่อกันเลยนะ
32
32
33
33
34
34
35ค่ะ
35ค่ะ
36ค่ะ
36ค่ะ
37ค่ะ
37ค่ะ
38ค่ะ
38
39
39 แล้วก็ 40ทุกคนนะโอ้
40ค่ะ
ยินดีกับน้องฟางด้วยครับ เย้ โอ้ยขนลุกจังเลยนะครับ อยากจะสอบถามน้องฟางว่าจริงๆแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ละ จริงๆแล้วอยากเรียกมาสัมภาษณ์แต่ไม่ได้มาสัมภาษณ์เนาะครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะที่หนูรับนะรอบนี้
ครั้งที่3 ค่ะ
ครั้งที่ 3ครั้งแรกเท่าไหร่ฮะครั้งแรก
40,000
ครั้งแรก40,000ครั้งที่2
15,000
15,000ครั้งที่3
40,000ค่ะ
เบ็ดเสร็จปีนี้ก็บวกกันแล้วประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย
95,000
95,000กับอาชีพพนักงานประจำ
อ่ะ
ขายบ้านออนไลน์ด้วยมือถือเครื่องเดียวครับทุกคนครับมีอะไรที่อยากจะบอกเพื่อนๆหรือว่าพี่น้องโรงงานที่เขาแบบ สนใจอยากจะทำอาชีพนี้ไหมครับน้องฟาง
ก็ อันดับแรกที่อยากแนะนำก็คืออยากให้มีความตั้งใจ
ครับ
ค่ะตั้งใจที่จะทำแล้วก็มุ่งมั่นคือตั้งใจจริงๆนะคะเพราะว่าอาชีพเนี้ยคือคนเข้าออกก็เยอะเนาะก็เรา
อืม ไม่ง่ายไม่ยาก
ใช่ค่ะ
คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า
ใช่ค่ะก็เลยอยากให้เรามีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำจริงๆแล้วก็อยากให้ทำอย่างต่อเนื่อง ค่ะเก่งไม่กลัวกลัวขยัน
กลัวขยันเนาะ
ใช่
อะไรที่เราจะให้ keyword เลยให้กับเพื่อนๆอะไรคือสิ่งที่น้องฟางรู้สึกว่าน้องฟาง ทำได้น้องฟางใช้ทักษะอะไรที่ฉันยังทำอยู่ตอนนี้แม้ว่าโดนปฏิเสธก็หลายเคสใช่ไหมครับถูกต้องไหมเพราะมันก็คงไม่ได้สวยงามตลอดแต่ก็ยังยืนหยัดที่จะทำแล้วก็ทำมาตลอดเนาะจนได้มีโอนที่3ในวันนี้เคล็ดลับความสำเร็จของน้องฟางคืออะไรครับ
คือความอดทนค่ะ
ความอดทน
ใช่ ความอดทนนี่คือ อย่างที่บอกว่าเราขายอสังหาค่ะเราต้องโดนปฏิเสธ ลูกค้าซึ่งโดนปฏิเสธเยอะมากหรือบางที
อืม
เราอาจจะอยู่ในช่วงที่เราได้ลูกค้าได้บ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ย เรา เหมือนกับว่าเราอาจจะถูกปฏิเสธอาจจะย้ายไปที่อื่นหรือว่าเขาอาจจะเปลี่ยนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยอยากให้เราไม่ต้องท้อ
โอเค
อยากให้ ตั้งใจทำต่อไป
อืม โอเคครับคนท้อไม่แท้เนาะคนแท้ก็ไม่ท้อนะครับโอเควันนี้นะครับเชื่อว่าคลิปนี้คงเป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับผู้คนให้กับเพื่อนๆให้กับพี่น้องนะครับที่กำลังอยากจะหาอาชีพเสริมที่ดีแล้วการลงทุนนั้นผมย้ำคำนี้ว่า0 บาทครับและก็ผมเชื่อว่าใครที่สนใจที่จะเข้ามาร่วมงานกับบริษัทบ้านดีภาคตะวันออกนะครับทางผมยินดีครับแต่ก่อนจะเข้ามายังไงขอสัมภาษณ์นิดนึงเนาะเพราะว่าเราอยากทำงานกับคนที่ตั้งใจจริงๆนะครับใครที่สนใจฟังคลิปนี้อยู่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้ามีคลิปดีๆนะครับก็จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่สนใจในอาชีพนี้วันนี้เราสองคนกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า เชื่อมโยงกับงานของเราเพราะถ้าใครมี4ข้อนี้ ใครมี4ข้อนี้นะครับคุณจะเห็นภาพ ของการทำงานประจำ อีกเรื่องหนึ่ง mindset ของการทำธุรกิจอสังหามันคือ